ใครโดนอะไรอ่ะ
เอาเลย
โอ้ยเกือบแล้วเออนะ
เอาไงดีวะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมา
น้ำทางนู้น
โอ้โหตัวโคตรแย่เลยอะเฮ้ยโคตรแย่เลยเฮ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย speed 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 คุณคุมอะไรไม่ได้
โอ้โห speed เลย
อาริจิสเตอร์
สกิลใบไม่เดียว
ช่วยนี่ช่วยได้ มาเลย
ไป
ด้านไงคิมาตาโดนแช่แข็ง
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับไอ
โอ้โห
นะคะแล้วเราก็อยู่
บอกได้คำเดียว
VR Chat เหมือนเดิมนะคะ
ทีเพล
วันนี้เราก็อยู่กันใน
แบทแท็บแบทแท็บ
miniGame นะคะ
แย่ว่ะ
ชื่อ world ว่า
มีคนขาหัก
โปรเบโปรตี้อะไร
โอ้โห เรียบร้อยคีโน่ไป
เป็นเกมแบบว่า
หายกแผง
เราก็อยู่ในแพลตฟอร์มนี่แหละ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับเรานะคะอืม
ไม่หมดแล้ว เฮ้ย
แล้วก็จะมีวิธีหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้นะคะ
โอ้โห
เรามาดู
กระโดดกระเด้นได้ไม่พอ ดูนะ นี่นะ
กรง
โดนขัง
กง
โคตรแบบโคตร speed
Vacation mode
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มาทุกคนจะตายในอีกไม่ช้านี่ไง
โอ้โห
เอาละ
โอ้โหเมด
ไม่เป็นไรครับผมมีร่ม
โอ้
ทีเชอร์เชส
แน็กอย่างชิวเลยแต่ฟั
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับผมมีร่ม
ไอ้ลบ
ชิวสบาย
สอง ผีหลอก
โอ้โห ผี โอ้ผี โอ้ย ผีมิสกิหรือเปล่า ยังยัง
ไฟไหม้
กองนี้ค่อน
เรียบร้อยพ่อค้ากล่อง
ข้างไม่
ไฟไหม้โกรธนะครับ
โอเค โอเค รอดรอดรอดเฮ้ยว่าจะสเต็ปโอ้โห สองคนแล้วครับ ตอนนี้
อ้ายบอมบอด
บอมบอด
ตายแน่ฉัน
โอ้ย
โอ้ยา
โอ้โห
เรียบร้อย
เอ้าเอ้าเราชนะได้ยังไง โอ้ยเราเป็น winner เลย
มีคนโดนระเบิด
โอ้ย
เรียบร้อย
เออสวัสดีครับ คนดูทั้งหลายครับ สวัสดีครับวันนี้พอคากองได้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 จะเลือกหม่อมหมี
โอ้ตายห่า
โดนโดนบึ้มอัดหน้าเลย
โอ้ยลิงข้างลิงข้างลิงข้าง
อืมมา
ตัวเริ่มน่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ
อืม
ขอโทษนะครับ คุณยูกิโน่
เอ้า
อืม
เอาละครับ
คนเยอะขึ้นแล้ว
คนเยอะขึ้นละ มาความมันจะเกิดขึ้นนี้แล้ว
ขึ้นเรื่อย
ลบ
ความมันจะเกิดขึ้นนะครับ
ลบ อะไรดิภัยพิบัติ
ๆ อะไรอ่ะ
Magnification
เว้ย
ฮะ
ที่บานครับ
โอ้
ที่บาน
Oh my god it's so
ที่บานเลย แล้วแถมไม่พอขึ้นสูงอีกต่างหาก
เนี่ย สวัสดีพ่อของ
Speed boost นายคิดถูกแล้วจะมาเพลทนี่
บิวเฟน
สวัสดีเซตยอ
โอ้โห
โอ้โห
แต่เดินช้าเกินก็ไม่ไหว
โอ้ย
มีคนมีรั้วด้วย
สวย safety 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 มา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เพล
One thing will be change in
เคชอิน เอ้าใครโดนขังนี่โดนขัง
เคชอิน
อ้าวช็อกโกแลตเดินขัง
วันนี้มีเทโอสามเพจไหนมีเทโอใครบ้างโดน
มิสเกะมิสเกะ
โอเครู้เรื่อง
มิสเกะมิสเกะอุกาบาต
เฮ้ยเมเทโออย่ามาลง
สวย
เบลอเลย
Meteor Crash นี่ไง
ซอสฟอร์มสโตนอ้าวสปีดบูท
เจอ Meteor Crash
เฮ้ยผมได้ผมได้วิทยุด้วยอะ
เดี๋ยว อะไร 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 อ๋อ
อ๋อได้
อ้าวชิมาตาได้ฮิว
ที่ประจัดได้ฮิว
โอ้โหชิมาตามันโกงรอบนี้
โอเค
เดี๋ยวโทษทีพื้นที่กูใหญ่
โฮโลโฮโลโดมออนไลน์ยังไม่ทารีคาริเบชั่นแล้วครับ
อ้าวใครโดนหนอน
นอน
นอน
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้โห หมุนสนิช
นี่มีคนโดนหน่อยจะตาย
สนิช
การจิตวินแวร์
เพราะเพราะมันเป็นที่แรมนะครับ ไม่ใช่คริติช
จะจะเคลื่อนที่
โอ้หมุน
ทรีเพจวิวเลสเปเชนอินทู
ติ้ว
อ๋อขึ้น
หมุนเป็นนี่เลย
จม
สลามมาแล้ว
จมเลย
ลูกสนิทเฮ้ยใครก็ได้เก็บลูกมีลูกสนิทอยู่ในอยู่ในฉากเลยนะ
โอ้สลาม
มีลูกสนิทด้วยนะ
สามตัวแล้วครับ
สลาม อะลัยกุม
เฮ้ยตรงนั้นมีลูกสีทองลูกสนิทสังเกตดี
เตสยอ
เก็บยังไงอะ
ลูกสนิทอยู่นะ
ๆไง
เออสวัสดี
ลูกสนิท
แล้วทำไมผมลงเรื่อยๆเลยเนี่ย
เก็บไม่ได้
แฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะเข้าใจ
ต้องเอาของแถมมา
วันวิวบีโฟเซน
ลูกมันตีน
ใครโดนโฟเซนอ๋อรู้ละ
นักเอง
เฮ้ยนี่เฮ้ยมีคนโดนกีก้าริวนี่ไง เจอกูเลยละกันเข้าไป เฮ้ยนิกนิกโดนกูเลยละกัน ไม่นะ
หวัดดีข้างล่างเป็นไงบ้างอากาศดีไหม
ไอ้ยังไม่เหลือแล้ว
ใครจะคุณรู้ใครจะเป็นเฮอร์ต้า
ดูฉันได้สิ ดูฉันได้ได้อะไร
อย่านะ
Return to normal
ได้ปืนฉีดน้ำเอามาทำไมยังไม่มันยังไม่สงกรานต์
ใคร ใคร Return to normal อะ
โอ้
นี่ไง ยเฮ้ยสูงมาก
เย้
เล่นไหม
แลนด์ไมล์
ชิมาตาดูไอได้สิคะ
รอดรอดรอด
รู้ที่ผาย
อ๋อ
ไอได้ปืนฉีดน้ำอ่ะยังไม่ถึงสงกรานต์เลยอ่ะ
แล้วยังไม่ถึงกลางเชีย
เออได้ชามีลูกสนิทด้วยนะใครเก็บได้เก็บไปนะ
ท็อกซิเป โพซิชันสวย
ไอกำลังฉีดไอกำลังเล่นสงกรานต์กับ
ทูทีโลเคชั่นโอ้โห บอมบอดบอมบักแคล
บอมบักคลับ
โอเค
ยืมมือบ
อมบักแคลด
อยู่ด้วยเลย
โอเค ไปด้วยกันไปด้วยไกล
ยูกิโนะไอฉีดน้ำล้างสารพิษให้ค่ะ
โอ้โห ทีเพลย์บูมมูฟอินแรนดอมเรเดชั่นครับ
แรนดอมเดเลชั่นไหนวะ
อยากให้ยูกิโนะ
โอเคเริ่มไปแล้วครับ
แลนมาเข้าไป
จะได้เห็นเนื้อข้างใน
อ๋อ มีคนในต้นไม้
เดินไปเดินไปเดินไป
กดค่า CO2
แลนด์ไมล์
โอ้ยไวไวไว
ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ไป
ทูเพจ
โอเค
ตับเตี้ยลง
เฮ้ยตัวเองต้องกดอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ
โอเค สวย
มันต้องกดอะไร
Better off place set for site
เอา
โอ้โหมันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยนี่ที่เรายืนอยู่มันใหญ่ขึ้นเลย
โอ้เพจของแรดใหญ่แล้วใหญ่อีก
โอ้โหปุ่มอะไรอ่ะ โอ้
เอา
แย่ว่ะ โอ้
กิ้งกิ้งโอ้ยโดนยกแผง
เหลือไอเหลือไอโกกับเซตหย่อแล้ว แบดแทรป
โอเค
เจนตูดเอ้า
อะ ลืม ลืมกลับมาเพลทตัวเองโอ้เขายังรอดอีกเหรอ
ฮิกิโน่ฮิโน่ฮิโน่ฮิโน่
ขอ
ฮิโน่ฮิโน่
ขอก่อน
ผมรับกรรมที่ก่อแล้วนะครับ
เฮ้ยเลเซอร์เรียบร้อยไอ้โกตก
อ้าว
ไปยืนขอบ ไปยืนขอบที่ยืนตัวเองมันก็จะอย่างนั้นแหละยืนขอบเพลท
อีกสองตัว
พอมันลดขนาดลงปุ๊บลงเลย
จุดอาศัยปีน่าจะดีกว่า
เนี่ยเจอกู
เมื่อกี้ถ้าไม่ลืม
กับร้านเข้าไป
ถ้าไม่ลืมกลับมาเพลทตัวเองนะก็น่าจะชนะ
โอเคมาอะเพลงพี่หลบภัยพิบัติไม่ภัยพิบัติมาหามาหานะเธอ
มันนี่ไม่ใช่หลบภัยพิบัตินี่มัน random ภัยพิบัติ
นี่ไงนี่ไง
ภัยพิบัติมาหานะเธอ
มึงแย่อือมาเล่ากันเลย let's go
ฉลามตัว อีกคือ
ภัยภัยพิบัติมหานะเธอ
เรียนไม่งเลย
ว้า
ภัยพิบัติมหานะเธอ
โอเค
อ้าวสวัสดีชิมาตะ
โอ้ยอืม
สไปดับ
ใคร
ใครจะได้กัน
สไปดรอป
เฮ้ยไอชิ
healing module
เฮ้ยแล้วมันมีคนหนึ่งได้สีแดง
ของเราเลยเอ้ยนู่นเหรอคุณไม่ใช่ของเรา
อ้าวมีคนได้ healing
healing healing เอ้ย
เลเซอร์
Get ready to jump
เร็ว
เอเอเอ
โอ้โห
ผมอยากได้เอามาเอาอุ้ย
เอาโดดนอด
เอ้า
โดด
ช่วงดีมีฮีล
โอ้โหกระโดดเลยตั้งกระโดด
โอ้โหไปดู
ไม่ได้โดดไปเอาปืน
อ๋อ
เอ้ยตายเลย
นั่งจกป๊อปคอร์นตอนเนี้ย
โอ้โห special delivery
เอาแน็กได้
อืมกูนั่งจกป๊อปคอร์นแล้วไม่รู้ละนี่ไงเฮ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Fallout
แน็กแน็กแน็กข้างหลังข้างหลังข้างหลังเปิดกล้องเปิดกล้อง
โอเค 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 โอเค
ของดีของดีกล่องนี้ของดี
เธอกินน่ะแล้วเกรงใจคนอื่นกันบ้าง
โอ้ดาบ
โอ้
ได้ดาบ
lightsaber
อ๋อครับ
ไล่ฟันคนอื่นเลย
ดาบ
อันนี้อันนี้
ดาบแป๊บนึง
โอ้โห
โอ้โห
อ่ามกระโดด
สไป
ไม่อร่อยเลยถึงแต่ของ
drop ปลี drop
อะไรคุณไอโกะอย่าป๊อปคอร์นเมเจอร์ซินิเพกนะป๊อปคอร์นรสชีสมันไม่อร่อย
เหรอเราจะไปดูหนังมา
เอาดาบทูทูทู
ไม่ไม่ไม่ผมสั่งมาผมสั่งไอ้นี่มาสั่งแอปมา
โอเคสั่งไว้ด้วยเหรอ
โอนไหม
ใช่ ก็สั่งนี่ไงคุณไอโกะ GrabFood อะสั่ง Grab
หมายถึงว่าสั่งป๊อปคอร์นจากโรงหนังซีเพล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีซีเคท
ใครได้อาวุธ
อีซี
ก็สั่งก็สั่งข้าวจากแอปอันนี้ไง แต่ไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นมีนะไอเดลิเวอรี่แบบว่าสั่งอาหารจากแอปตามร้านต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งมันจะมีอยู่แอปหนึ่งในไทยมันเรียกว่า Grab
ไม่รู้ว่าที่ที่น่ามีสั่งป๊อปคอร์นจากโรงหนังด้วย
ใครใครซีเรียส
อ่าแต่แต่ของนี่ของนี่มันมีสั่งป๊อปคอร์นมากิน ไอตอนที่สั่งราเมงก็แบบเดียวกันเลย คุณไอโกะก็สั่งผ่านแอปเดิมเออนั่นแหละ
ฮิวมันคือปืนฮิว
ก็สั่งราเมงกินอ่ะ
อื้อหือ
ใช่
หลบนี่
ไอ้ยไม่ไง
อืม คือปืนฮิวยิงไม่ได้หรอกอีซีเคท
มันคือปืนฮิว
โอเค โอเค
อืม
โอ้
เอาชิบหายดีแค่แข่งอย่างนี้
มีราซัง
หนึ่งกูตาย
ต่อยะโฮมีราซัง
โอเค สวย
ฮัลโหล
ไปไปไป
โอ้โห
Long time no see. I'm
เรียบร้อยปีซ้ำรอยปีห้าสี่ก็มา
Remember me or not?
น้ำขึ้น โอ้
อุ้ย
Wait, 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 wait. I, I, I give you see.
มันใจเนี่ย
เรียบร้อยครับ ได้หมดเลย
มันใส่เลยมันใส่อะไรไม่ต้องเลยอุ้ย
หนูคิดว่าเป็นปืนฆ่าคนสรุปเป็นปืนฮิว
โอ้
หนูแซงยิง
ไปแล้วครับ
โอเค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  I remember you ลามินาโอ้โหเออ
เหลือเหลือ
โอเคมันก็
รอดได้ยังไง
เฮ้ยเดรอดอะ
อะไรนะคะ
คุณไอโก
บอกแล้วนี่
คุณไอโก
ค่ะ
มิลาฟอร์มประเทศเพื่อนบ้านมาในไงอ่า are you Malaysia right อ่า
I'm from Vietnam.
เวียดนามโอเคใช่เวียดนาม no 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 no
โหเก่ง
I uh I I don't remember that uh I'm I forgot sorry
เราเลเซอร์โดดไม่ทันไม่เท่าไหร่ แต่ว่าได้ platform healing ก็ถือว่าโอเคพยายามแย่ลิงแน็กเรื่อย
อ่า
ประเด็นคือปืนที่ผมได้ มันไม่ใช่ปืนยิงคน มันปืนช่วยชีวิตคน
อ้าว
ปืนช่วยชีวิตคน
ได้และต่อจากนี้ฉันก็จะช่วงชีวิตคีเหมือนกัน มาเลยค่ะคัดคุย
อีอีอี
อีอะไร
คาชิวตะแค่คาชิวตะคาชิวตะ
คุณคีจะคุณคีบอกพยายามจะทำเร็วแต่ทำเร็วไม่ได้พระเจ้าไม่ทำโอ้ชิลาก่อน
อืม
ปืนฮิว
ไอ้ลวง
ปืนฮิว
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีนะ
ปืนฮิว
ก็แย่แล้วอ้าวฮิวเหรอ ปืนฮิวหรือ flamethrower เอาสักอย่าง เอาว่าไม่น่าใช่เลย
เนี่ยมันตายไหมเนี่ยดูดิ
งูงู
เนี่ยไม่ตายเห็นไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ใส่ฮิวมันไม่น่าจะเป็นแบบเปลวเพลิงอย่างนั้นน่ะจริงๆนะโอ้ฮะฮะ
อัพแอนอัพ
โอ้โห โอ้โห มัน random มัน random เอาไฟเรากัน
เจ้าทำ
ตายยังไงเห็นไหมบอกแล้วว่ามันคือปืนฮิว
เฮ้ยหมาจากมิลเลนเนียมเฮ้ยนี่มันหมาจาก มิลเลนเนียมอ้าวไปแล้วเนี่ย
แต่อยู่ backroom เฉยเลยอืม
เอ้ยขึ้นสูงสุด
รู้สึกว่าการใช้
โอ้
ขาเป็นอะไรที่
อันนี้เพื่อนใช่ไหม
ดีจริงเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
เพื่อนเราเอง
เดี๋ยวมาจากไหนเดี๋ยวอย่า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 อยู่เขา
กลัวไม้
เผามัน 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 เผามัน
เฮ้ย สวัสดี
ใช้ขา
เฮ้ย
ใช้ขาใช้ขาได้รู้สึกดีว่ะ
ดี
อ่า invisible plate นี่หว่า
ไปเลย
ใช้ขาได้
ต่อยหน้าให้
แต่คิดว่า
ตีแกก่อนนะคีตีแกก่อนนะ
เฮ้ยดอกว่าฉันเนี่ย
แม่แน่แน่แน่
ขายตาย
เอ้ยนี่นี่กูเฮ้ย
อ้าว
สวยเฮ้ยตรงนั้นมัน
โดน
แช่งหัวคี
เอ้ยไม่ใช่โดน
กล้ามากเก่งมากขอบใจ ไอ้ไม่ได้นี่
ปืนมันยิงไม่ตาย
ไม่ไม่หยิบปืนไอ้นี่ไงหยิบได้ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเพลย์จะต่ำลงแล้วฮะ
ไอ้หมานะมันทำอะไรได้วะเนี่ย
สวัสดีครับ คุณถูกเผาละ
เมื่อกี้อยู่ข้างในข้างในเฉยเลยอ่ะ
แล้ว
งงง โดนดูดเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวถูกเผาละ
อะไรที่ทำ
ตีก้นตีก้น
เฮ้ยจะหยอก
แข่งกันเผา
หยอกมาดิ
ป้ายยาไขหน่อย
ดิสโก้เฮด
แล้วไม่ใส่กางเกงใน
ไม่รู้ว่าแต่รู้คีรู้คีราโมะคีราโมะ
นึกว่านมใครว้ามาเลยเห็นนมเต็มเต้าเลย
คีราโมะ ให้เปลี่ยนกางเกงในไม่เปลี่ยน เฮ้ย
โอ้
เอ้ยไปเปลี่ยนกางเกงในเดี๋ยวนี้เลยลาโมะ
มันจะไปส่องกางเกงในทำไม
นี่ชนะอีกแล้วอะ
ไม่ โรคจิตอะไรขี้นั่นแหละใส่กางเกงในไม่สุภาพเปลี่ยนเดี๋ยวนี้นี่
แล้วไปส่องเขาทำไมอะ
นี่กางเกงในเรา
เอองั้นก็คุณคีป้องกันการไม่ให้เห็นก็ถอดถอดออกเลย มันจะได้ไม่เห็น
ส่องกางเกงใน
โอ๊ย
ถอดเลยถอดเลย
ตายห่าตายโหงเลย
ถอดกันไว้ที่บ้านมันก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
อุตส่าห์ปิดไว้อย่างนี้ยัง
ถอยถอยถอยไม่ไหวแล้ว
กางเกงใน
เฮ้ยอยู่นะ
นมสู้ผี
เนี่ยอ๋ออ๋อ
เอ้า
ข้าง
เออก็นึกว่าจะไม่วาร์ป
ที่เราใหญ่อะ
เออทำไมอ่ะ
ที่เราใหญ่เฉยเลย
ที่มาตาตายเหรอ
ทีวีไปแล้ว
ปั๊บปั๊บสะดุดขี้มดหนึ่ง
ชิบ อุ้ย
กูขอโทษที่คุณสะดุดขี้มดอ่าเลย
อ่ะ
สวย
อ่ะระหว่างนี้จบป๊อปคอร์นดูแล้วแป๊บนึงนะ
Rocket Turret เอา
อ่ะ
ลอตตี้ลอตตี้
มิลากัมบาเตกัมบาเตเน
แต่
เสยโย
Alright then right now I'm gonna eat the popcorn to watch everyone going to die
ไม่อย่าฟัง
อายุซ้าย
พายุ
อืม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วล่วงแล้วสองนี่
ภัยธรรมชาติจะลงโทษ
เจอ
เฮ้ยอยา
เจอไซโคนโจ๊กเกอร์ไปนี่ไง
อย่ามาหาน้องอย่ามาหาน้อง
Satellite
เรียบร้อยลงไปซะช็อกโกแลต
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
Satellite
คนโดน Hyper Mega Launcher โอ้โห
โอ้ยูกิโนะโดนหินทับ
ดิสโก้
เฮ้ยเจอ Hyper Mega Launcher เข้าไปนี่ไง
โอเคกล้อง
ดิสโก้
เฮ้ย
ดิสโก้แต่ไกลเลย
Hyper Mega Launcher นี่ไงมาเลย
Toxic Waste เอาโอเค <laughs> Toxic Waste Bomb Bot ชิบหายละ
โอ้ตายแล้ว ฉันจะโดนไหมเนี่ย
Bomb Bot โอเค It's Toxic Laser Spinner
เอ้ยจะมีอันนึงบินขึ้น
เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
แปลก
อะไรก่อน
Frost Trap อ๋อ
โอ้ยเหี้ยทีนี้ขยับเลยเขียนไม่ไม่อยากโดน
ๆ What the fuck ดิ
อ้าวมีแต่ผู้ผู้ถูกเลือกเท่านั้นหยิบดาบนี้ได้ ใครวะ
เจอาบู how to speed the spell they fall hiding on the street and I know
มาผมไม่ฆ่าผมไม่ฆ่าผมไม่ฆ่า
Um you're a little cutie
เก่งแทงแทงแทงตายดิ
Oh, alright. เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อไม่มีอันนี้นี่หว่าเลย
ท่านคิม
เอ้า
ท่านคิมกดปุ่มแล้วนี่หว่า
กว้าง
บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่ไง
กลับบ้านเราอะบ้านเราไม่ปลอดภัยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบน
ระเบิดตูมตูมดิ
<laughs>
เรียบร้อย
เพล
คาบอมเนี่ยคาบอม
โอเค คอนเวย์
และนี่ก็คือเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน
อันนึงไปไหน special ดิ
เราไม่ได้
เดลิเวอรี่เออฮะอะไร
วันวีคือพอทอ
อืมกูโดนอุกกาบาตเต็ม
ทั้งพอทอทั้งเมดิโอ
แน่เลย
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดดูดเนี่ย
เฮ้ยอย่าเตะดูจีบดิ เฮ้ยอย่าให้ฉันใส่ฟูดีนะกีนะ เดี๋ยวฉันจะเตะแบบเอ่อ Attack Titan แบบเอเลนเยเกอร์เลยคอยดูดิ เฮ้ย โอ้ยอย่าให้ฉันอย่าให้ฉันใจอย่าให้ฉันใส่ฟูดีมานะ หน่อยแน่ ต่อยสักที
ไม่ตายนี่
ทำอะไร
มันใช้เมลอื่น
อีอี
เมลเขาไม่ผ่านครับ
อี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 
ทำไมไม่ผ่านอ่ะ เคยลงมาแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้สิเมลของเขาอ่ะ เราก็ไม่รู้เท่าไหร่ เมลอื่นมีไหมอ่ะ
โอ้ my god
อืมเอาเมลอื่น
ยูย่าโอเลเต้วาลีดา
ลงไปตรงนั้น
Uh, hey, me, Mila.
เข้าประตูมา
I have a question.
Okay.
Uh, uh, do you have uh, do you have uh, your Discord
ทะเลทรายใน
Discord ID?
รู้สึกว่ามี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 เก้าอี้ชายหาดใน
Oh,
ในทะเลทรายนี่ก็ ร้อนอุ่นเลย
uh, I, I want to add your Discord if you don't mind.
Okay. Wait a minute, wait a minute.
Okay, okay.
มั่วโคตรมั่วเลยว่าแต่ท่านประธานหายไปไหนเนี่ย
เอาเมล
ท่านประธานหายไปไหนเนี่ยแป๊บนึง
ไอ้ ไอ้ไอ้อยากถามอยู่
ค่ะ
อ๋อท่านประธาน
ชื่อ
Okay.
ชื่อเขียนอย่างนี้ใช่ไหม
All right. Uh, just oh, wait a second. Oh, what your Lame. Uh.
อ้าวสตาร์ทแล้ว
Uh, what? Okay.
โอเค
H H A N A เนาะถูกต้องแล้วใช่ไหม
Liquid dispenser
H A N A
ถูกต้องค่ะ
อ่ะใครเนี่ยนู่น
อืม H แล้วมีขีดล่าง
activate ชิง
ไม่ใช่ป่ะ H แล้วมีจุดด้านล่าง
จุดทำไมอ่ะ
A ที่มีขีดด้านบนแล้วก็ N แล้วก็ A ใช่ไหมก็ออกเสียงสระสระของญี่ปุ่น
security bot
หรือจะเป็นแบบฮานะภาษาฮานะภาษาอังกฤษไปเลย
ฮานะภาษาอังกฤษก็ได้
ทั้งตู้กดน้ำทั้ง security bot
อืมไหนอ๋อ
นั่นอยู่ที่เมลแล้วล่ะ
โอเคมันกู normal เฮ้ย
เย้
ถูกกดน้
โดดได้กัน
เย้
คนอยากกินพื้นที่
มั่ว
มีตู้ขายน้ำอยู่ใกล้ๆด้วยอะ
มึงนะเฮ้ยไอ้ไอ้ยิงแล้วยิงแล้วปิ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 ้วฮ่าฮ่า
อืมอืม
อ่ะโอ้
ไม่นะ
โอเคโอเคมาเฮ้ยกูได้กบอี
เราติด slow เรากระโดดไปไม่ได้ ได้แล้วเหรอ อ่ะ เข้าเมลเมื่อกี้ แล้วก็ยันเลย
อุ้ยดีนะไอ
ดีนะไอไม่อยู่นั่น
เลเว่
มามามานี่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เจ็ดยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอาเลยยิงมัน ยิงมันเลมี่บอทนี่ไงราตาตุยยิงมันราตาตุย
โอ้
ราตาตุยยิงมันเข้าไปยิงเข้าไป
อุ้ยแรงมากปืนแรงมาก
อันนี้มีข้อความเข้ามาอะไรเหรอ รู้สึกเหมือนโดน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไอขออนุญาตแค่จบแค่นี้กันนะคะ
ถึงจะหลบถึงจะหลบไอ้ไอ้ไอ้นั่นได้ก็โดน
บ๊ายบาย
Uh, Mira, Mira, I I can't add your.